สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครแอบสนใจคุณอยู่ตอนนี้ คนคนนี้ คือ เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณแบบงงๆ เข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวมาแบบรวดเร็วมากๆเลย แล้วก็ คือบางคนน่ะอาจจะรู้จักกันจาก สื่อโซเชียล หรือเขาอะแอบส่องแอบมองคุณจากโซเชียลอะค่ะ จาก Facebook จาก IG อะไรแบบเนี้ย แล้วเขารู้สึกสนใจคุณ แต่คนคนนี้เป็นคนเก่งนะ ลักษณะเป็นคนแบบ ธาตุไฟค่อนข้างสูง ธาตุไฟธาตุลม เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีเมถุนตุลกุม ที่เป็นลัคนาหรือราศีของเขาอะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจเร็ว เป็นคนที่แบบว่า ทำอะไรรวดเร็วอะ ถ้าคิดอยากจะทำอะไรทำเลย แล้วตัดสินใจเร็วมาก เป็นคนมั่นใจในตัวเองมากๆ เขาค่อนข้างที่จะแบบ ตัดสินใจทำอะไรเร็ว เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในความฉลาด เชื่อในความเก่ง เชื่อในความสามารถของตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอยากทำอะไร หรือเขาต้องการอะไร เขาคิดอะไร เขาจะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วมากๆ และส่วนใหญ่ จะ ตัดสินใจถูก ส่วนใหญ่จะตัดสินใจแล้วทำแล้วดี ทำแล้วประสบความสำเร็จด้วย คนคนนี้ความสามารถ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คือถ้าเป็นนักเรียนอะก็เรียกว่าเป็นนักเรียนหัวกะทิ แต่ให้นึกภาพ ไม่ใช่เด็กเนิร์ด เป็นนักเรียนที่ อันเนี้ยยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าถ้าเป็นนักเรียนอะเขาจะเป็นแนวแบบ เป็นคนหัวดี เป็นคนเรียนเก่ง โดยที่ไม่ต้องพยายามมาก ไม่ได้ใส่แว่นตาหนาเตอะ หรือหอบหิ้วหนังสือไปไหนมาไหน ไม่ได้แบบเป็นหนอนหนังสือเด็กเนิร์ดอะไรขนาดนั้น แต่จะเป็นแบบ เหมือนเด็กซนๆ เล่นกีฬาคูลๆอะไรแบบเนี้ย แต่เก่ง แต่ฉลาด เรียนรู้ไว เรียนรู้เร็ว แล้วค่อนข้างจะโดดเด่น มีคนชอบ มีคนปลื้มเยอะ ด้วยบุคลิกของเขา นะคะ อย่างถ้าเป็นผู้หญิงอะถ้าสมมุติเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแนวแบบเก่งฉลาด แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กเนิร์ดเนิร์ดเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อยอะไรแบบนั้น ก็จะดูแบบ เปรี้ยวซ่ากากั่น ดูฮอตฮอตหน่อย แต่ว่าเก่ง บุคลิกกับ การเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะต่างกัน ถ้าคนไม่รู้จักอาจจะมองว่าเฮ้ยคนเนี้ยไม่น่าจะใช่เด็กเรียน ไม่น่าจะเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า จริงๆแล้วคือเก่งมาก ฉลาดมาก เพราะว่า พื้นฐานดี พื้นฐานคือสติปัญญาค่อนข้างที่จะหัวไวอะไรแบบเนี้ย เรียนรู้อะไรได้เร็ว แล้วก็ความจำดีอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาทำงานก็เหมือนกัน เวลาทำงานคนคนนี้คือไม่ใช่แบบว่า คนที่ บ้างานจนแบบไม่ลืมหูลืมตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลางานก็คือทำเต็มที่จริงจัง แต่เวลาเล่นก็เล่นเต็มที่เหมือนกัน ก็คือ work hard play hard ปาร์ตี้อะไรก็ไปนะ ไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ไปดื่มไปกินไปเที่ยว แต่เวลางานเขาก็ทำเต็มที่ เพราะว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่มีเป้าหมาย ค่อนข้างมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ฉันต้องการอะไร ฉันอยากประสบความสำเร็จ ฉันต้องทำอะไรให้สำเร็จ คือไม่ใช่คนเหลาะแหละ ไม่ใช่คนที่แบบว่าเอาแต่เล่น ไม่สนใจอะไร คือเขาเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างอะคนคนนี้ แต่ข้อเสียของเขาคือค่อนข้างจะ หงุดหงิดง่าย ค่อนข้างจะโมโหง่าย เพราะว่าเป็นคนใจร้อน แต่ ข้อดีคือโกรธง่ายหายเร็ว แล้วเป็นคนที่ไม่ยืดเยื้อ คือถ้าโกรธถ้าได้ระบายออกมาหรือว่าได้เคลียร์กันอ่ะ อันนี้ก็คือจบ ไม่ใช่คนที่แบบว่าต่อความยาวสะความยืด แค้นเป็น100 ปี10 ปีอะไรแบบเนี้ย คือไม่นะคะ เขาแค่แบบว่าอะไรที่รู้สึกว่าไม่ชอบไม่ถูกใจ ก็พูดออกมา ไม่ค่อยเก็บ อันเนี้ยเป็นลักษณะของคนคนนี้รูปร่างหน้าตา ถ้ารูปร่างของเขาอาจจะค่อนข้าง ออกแนวกระทัดรัด ไม่ใช่กระทัดรัดสิ ใช้คำว่าสมส่วนดีกว่า ค่อนออกแนวแบบปราดเปรียว นะคะ ปราดเปรียวว่องไว คือดูแล้วมันดูกระฉับกระเฉงอะ ไม่ใช่คนเจ้าเนื้อ ไม่ใช่คนอวบๆแต่จะดูแบบคล่องแคล่วว่องไว ดูปราดเปรียว ดูกระฉับกระเฉง หรือออกแนวแบบ เฮลตี้ แบบนั้นเลย เขาแอบสนใจคุณมากแค่ไหนล่ะ ดูสิ โอ้ เรียกว่าความรู้สึกของเขาอะมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบทีละนิดทีละนิดจนตอนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆและค่อนข้างที่จะแน่นหนานะคะคือสนใจแบบตอนแรกอะมันจะเป็นลักษณะที่ว่าก็สนใจแบบ คุณดูดีนะหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ไปทำให้เขารู้สึกว่าก็น่าสนใจดีนะคนคนเนี้ยแบบสนใจแบบทั่วๆไปอ่ะแบบไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากแต่พอผ่านไปผ่านไปอาจจะแบบว่าเริ่มได้คุยกันเริ่มรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละนิด เป็นลักษณะแบบ ค่อยๆซึมค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในความรู้สึกของเขาทีละนิดอะค่ะ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยคุณก็เป็นของคุณแบบเนี้ยคุณก็ เป็นตัวตนของคุณแบบเนี้ยแต่ว่ามันไปถูกใจเขาไปถูกจริตอะไรบางอย่างกับเขาอะค่ะ แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าเขาอะถูกใจแต่เขาค่อนข้างที่จะ ใช้ตรรกะใช้ความคิดใช้เหตุและผลคือไม่ได้ใช้ความรู้สึก ในการนำทางอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอ้าวถ้าสนใจคุณมากขนาดนี้ทำไมไม่จีบหรือว่าทำไมไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนทำไมไม่แบบเข้ามาบอกกันตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เพราะว่าเขาจะแบบดูไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าจนตัวเขาเองรู้สึกว่ามันถึงเวลาหรือว่าให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะแบบพอถึงจุดจุดหนึ่งหรือสถานการณ์หรือบรรยากาศอะไรแบบมันพาไปแล้วทำให้มีความรู้สึกตรงนั้นว่า อยากพูดและอยากบอกความรู้สึกและอยากสารภาพและอะไรแบบเนี้ย แต่ตัวเขาอะจะไม่แบบมาโฟกัสว่าจะต้องบอกเมื่อไหร่จะต้องทำอะไรยังไงเมื่อไหร่คือเขาจะปล่อยไหลๆไปและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาค่อนข้างที่จะ ใช้เหตุและผลก็คือนอกจากความถูกใจแล้วเขาจะต้องดูอย่างอื่นด้วยว่าคุณกับเขาอะเข้ากันได้จริงไหมคุณกับเขาจะไปกันรอดไหมคุณกับเขาแบบโอเคหรือเปล่าถ้าจะคบหากันหรือถ้าจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าคือมันต้องมีการคิด1 2 3 4มีเหตุมีผลอะไรมารองรับของเขาอะนะคะ ประมาณนั้นแต่คนเนี้ยต้องบอกเลยว่าเขาอะค่อนข้างฮอต เขาเป็นคนที่ค่อนข้างฮอตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเขาอาจจะมีช้อยส์มีตัวเลือกด้วย แต่เขาอะดันมาสนใจคุณ สนใจคุณเป็นพิเศษกว่าคนอื่นๆ อ่ะขอดูหน่อยว่าเร็วๆนี้เขาจะทำอะไรไหม คนเนี้ย โอ้ King of Pentacles Queen of Pentacles ถ้าเขามั่นใจนะ ถ้าถึงจุดที่เขามั่นใจในตัวคุณอะแล้วเขาเลือกคุณนะ เขาจะเลือกคุณเลยแบบ จริงจัง จริงใจ แล้วก็คบหากันแบบยาวๆด้วย มันจะมีจุดที่เรียกว่าเขา complete อะเขา complete ทั้งความรู้สึก และมีเหตุผลมารองรับว่าคุณกับเขาไปกันได้หรือเหมาะสมกันอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเขาถึงจะ ทำอะไรแบบชัดเจนและรวดเร็ว ถึงตอนนั้นทุกอย่างมันจะเร็วมาก ถ้าความรู้สึกมันมาถึงตรงนั้นแล้วนะคะ แล้วถ้าคนคนนี้ได้ตัดสินใจอะไรไปแล้วอะอย่างที่บอกอะคนเนี้ยเขาตัดสินใจอะไรไม่ค่อยพลาด แต่เรื่องของความรักเนี่ยมันจะยากหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องดูนานหน่อย แต่ถ้าได้มั่นใจแล้วได้ตัดสินใจเด็ดขาดลงไปแล้วอะคนคนนี้จะเป็นคู่ที่แบบว่า ดีมากๆ แล้วก็ส่งเสริมคุณ ได้ดีมากๆด้วย คือไม่ใช่แค่เขาส่งเสริมคุณ คุณก็ส่งเสริมเขา แล้วจะเป็นคู่ที่ประสบความสำเร็จร่วมกัน นะคะ มีความสุข แล้วก็เป็นรักที่มั่นคงยืนยาว อยู่กันได้แบบยาวๆ แล้วมีความดูสิ มีความเป็นคู่กัน เป็นความเหมาะสมกันนะ คุณสองคนแบบเรียกว่าศีลเสมอกันด้วยอ่ะ <laughs> เอาจริงๆแล้วอ่ะนะ เข้ากันได้ดีนะ แต่มันอาจจะต้องแบบว่า อ่ะ เรียนรู้กันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ศึกษากันไปก่อน โอเค ประมาณนี้นะคะ ถ้าเร็วๆเนี้ย เราว่าความรู้สึกของเขาอ่ะ เดี๋ยวมันจะชัดขึ้น สิ่งที่คุณจะเห็นหรือว่าการ take action อะไรเร็วๆเนี้ยก็คือว่า มันอาจจะมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น ที่คุณสัมผัสได้ ที่คุณรู้สึกได้ว่า คนนี้แหละที่ เขาสนใจคุณและสนใจจริงๆ ไม่ใช่ว่าแบบ สนใจแค่ชั่วครั้งชั่วคราวอะไรแบบเนี้ย สนใจในเชิงที่ว่าเหมือนอยากที่จะ เรียนรู้ดูใจกัน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กันจริงๆอ่ะ คุณจะสัมผัสได้จากการกระทำหรือคำพูดหรืออะไรบางอย่างจากคนคนนี้นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ